ต้น แล้วมุมมองของคนพม่าเนี่ยถ้ามองคนไทยเนี่ย
ครับ
คิดยังไงกับคนไทยนะปัจจุบัน มองยังไง
ลูกพี่ อ่ายังไงแบบถ้าส่วนมากเนาะ
รู้สึกยังไง
ในฐานะที่ผมเคยแบบ อยู่ในอุตสาหกรรมแล้วเป็นเป็นเป็นล่าม
ครับ
คุมคนงานอะไรแบบนี้เนาะ
ครับ
ที่เราได้คุยได้พูดได้คุยกันอะไรแบบเนี้ย คนพม่าส่วนมากคนที่คนที่อาย
ครับ
คนที่เกรงใจ
ครับ
คนพม่าจะเป็นคนแบบนี้อยู่นะ
อ่าฮะ
อ่าอ่าถามว่าคนที่แบบว่าไม่ใช่เป็นแบบเนี้ยมีไหมมันก็มีนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าส่วนมากที่เขาจะพูดก็แบบว่าเออคนไทยอ่ะเป็นคนที่ใจดี
อืม ครับ
เป็นคนใจดีมีเมตตา แบบว่ายังไงพวกเราถึงแบบว่าอาสอ่ามาอาศัยอยู่แล้วเอ่อหางานทำอ่าแต่ก็แบบว่ายังไงเขาก็แบบว่าสามารถดูแลกันดีอ่ะ
ครับ
อือฮึเป็นคนใจดีอะไรแบบเนี้ย
เป็นคนใจดีมีน้ำใจ
อ่าอะไรประมาณนี้ครับ
คนพม่าส่วนใหญ่จะมองคนไทย ส่วนใหญ่แบบนั้นอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
รู้สึกแบบนั้นอยู่
ใช่
เพราะว่าได้รับจากการกระทำ
ใช่
ด้วยที่เรามาอยู่ด้วยกันทำงานทำงาน
ใช่ดูพี่